สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เอฟ ซี พวกกำลังเก็บเศษไม้นะครับ เอฟ ซี เก็บเศษไม้นะครับ โอ้ นะครับเครนมาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี น่าจะเป็นคันนี้นะครับ น่าจะเป็นคันนี้นะครับเครนมาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ พี่เลย เอาพี่ ก้มมะขามก้มมะขาม เข้าซอยนะ ก้มมะขามนะ นี่นะครับทีมงานของเรานะครับมาถึงแล้วนะครับเอฟ
มาแต่ส่งของมาแต่ส่งของ
ซี มาจะส่งของนะครับ
ครับส่งของนี่แวะป้าหยาง
เป็นสิบสองล้อนะครับยาง
ใช่ครับเนี่ย
ยางรั่วบ่ นี่เด้อซอยก้มมะขามนะถอยหลังฮะ เข้าไปในซอยนั่นเลยนะ ถอยหลังเลย นี่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับคนขับเครนก็มาแล้วนะครับ คนขับเครนที่ยกองค์ปู่ของเรานี่นะครับตัวจริงมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซี สกลเครนมาถึงแล้วนะครับ
ไปพุ่นอยู่บ่เจ้า
ไปไปน้ำเดียวละ
พุ่นก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่พูดแล้วจำปาดงพูดละ
โอ้พุ่นเห็นแล้วอยู่พุ่นบ่
อ่า นี่นะครับเป็นสิบสองล้อเลยนะครับ เอฟ ซี เราก็จะยกขึ้นคันนี้นะครับ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะครับ ครับ เท่านี้เลยนะครับ ครับมาถึงเรียบร้อยนะครับยางรั่วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ เออ ครับ เอฟ ซี ตรงสเตย์ พร้อมนะครับ ยาวมากนะครับ หน้าหลังสีนะ สีชมพูนะ มาถึงแล้วนะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี รอยกนะครับอย่างเดียวเมื่อเช้านี่ยางรั่วเนาะครับ <laughs> ยางรั่วนะครับ ปะยางค่อยมานะครับ เอฟ ซี
ได้ลื้อแล้วแผ่น
อืม
ลื้อยกห้องหัว
เออต้องได้ต้องได้รื้อแผ่นนี้เลยเนาะ
ครับแผ่นตรงหัวเสา
ครับครับ
ตรงหัวเสา
ครับ
เดี๋ยวลื้อเอาแล้วกันยก เข้ามาได้บ่
นี่ ได้แล้วเขาถอยหลังมานี่เนาะ
หัวรถเสีย
เพื่อเราหัวเสียบเบาะ นี่นะครับกำลังพิจารณานะครับ
หัวรถ
เอฟ ซี อืม
เนาะฮะลึกอยู่นี่
เออ
เสียบเข้ามาแล้วเวลามันสิออกก็ ไอ้ตัดอยู่แล้วง่ายอย่างง่าย
เออตัดก็ไม่ได้ยากหรอกไงอย่าง
แต่มันตันอยู่
ก็มีตัดกิ่งนี้นะครับ เอฟ ซี กิ่งยางเนาะไม่มีปัญหานะครับ อืม
ดูขาขานี่ตัด ตัดออกสองขา เพราะว่าวางพื้นตัวนี้มันสวมลงได้
เออ
ครับ ร่อนครับออกครับเพราะว่าวาง
ตัด ตัดแล้วครับ
วางลง
ตัดตัดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับกำลังพิจารณานะครับจะเอาหัวปุ้งเอ่อ นี่นะครับมาถึงแล้วเมื่อเช้านี่ยางรั่วนะครับ เอฟ ซี
ยังรั่วเลยมาสาย
ยางรั่วเลยมาสายนะครับ
จริงๆต้องมาแต่เช้าแล้วนะคะ
อืม นี่นะครับเป็นสิบสองล้อนะครับมา
และอีกอย่างอีกอย่างคือ พี่ชัยก็โทรมาบอกว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะมามาด้วยนะคะมาที่กกอกนะตอนแรกว่าจะไม่มา
อืม
จะมา
แอดก็เลยเดินทางนะคะ
จะมาคุมโอ้จะมาคุมเอง
มาช่วยมาช่วยด้วยแล้วบอกว่าอย่ามา
เอาตรงไหนออกอีกบ้างครับ
ออกแค่สองเสา
เออเอาออก
เสาล่าง
เรียบร้อยแล้ว
ว่ารถมันจะวางตรงนี้
ครับ
วาง
มันจะวางลงพื้นเนาะถ้าไม่เอาออกก็ติดเสานะครับแต่เราตัดให้เรียบร้อยแล้ว
วาง
ครับ
ตัดเสากลาง
ครับครับ เอ่อส่วนด้านนี้เราครอบไปเลยเนาะสองเสาข้าง นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่ตั้ม
ครับผมสวัสดีครับพี่
นี่
ครับมาถึงแล้วสิ่งที่ควรรอ
ว่าไงวันนี้ไปเลยไปแน่นอนใช่ไหมวันนี้
ไปไปแน่นอนครับรถจอดแล้วครับ
<laughs> รถมาจอดแล้ว
มาจอดแล้วเมื่อวานนี้ผิดพลาดนิดหน่อย
อ่า
อืม
ทีนี้ไงไอ้ชัยก็ดีใจเลย
เอ่อเดินนะ ครับเดินทางสู่จำปาดงนะครับรถมาจอดรอแล้วนะครับ
ได้ไปแน่นอน
เอฟ ซี
วันนี้เราไปกลับเลยพี่ตั้ม
เอ่อไปกลับครับพี่ นี่นะครับมานะครับแน่นอนนะครับวันนี้นะครับแน่นอนนะครับ
ตอนนี้
แยกส่วนแยกส่วนแยกห้องน้ำออกจาก
อืม
สวัสดีครับพี่วันลี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊งบ๊ง
ย่าชีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่าวต้นนะคะ
จ้า
สวัสดีทุกท่านนะครับผม อ๋อแล้วมีบ้านอีกหลายหลังเนาะที่เราต้องไปเนาะ
ขึ้นนะ
โอ้ต้องได้เอาผนังออก
ครับ
เพราะว่ามันมันเชื่อมเหล็กติดกับตัวบ้าน จะต้องเจาะ
ต้อง
นี่นะครับพีพี
ต้องเคาะออกเลยนะ
พอออกแล้วก็ตัดเป่าเหล็กออกจากกัน
ตรงแล้วข้อออก ตัดเหล็กนะครับ รถก็ถึงแน่นอนนะครับวันนี้นะครับถึงแน่นอนนะครับ
แน่นอน
เออแน่นอนรถมาแล้วนะครับ
ไป
จอดรอแล้วนะครับเป็นสิบสองล้อนะครับสกลเคนเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี
พี่ชัยบอกมาจะมาถึงเก้าโมงถึงเก้าโมง
อืม เจ้าของอ่าสกลเคนเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ สามารถใส่อ่าสองหลังสบายนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับรถยาวนะครับ เอฟ ซี เป็นเฮียบตัวใหญ่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ยางรั่วนะครับ นี่นะครับ คนที่ยกองค์ปู่ของเรานะครับ คือคนนี้นะครับ
รอเจ้าของบ้านมาแป๊บเดียวทีนี้จะเสร็จแล้วมั้ง
นี่นะครับเอฟ ซี คนที่ยกองค์ปู่ของเรานะครับ ขึ้นอย่างสบายสง่างามนะครับอ่า
พี่ฤทธิ์นั่น
ลุงพลลุงพลแถมกับถึงกับยกโป้ให้สองโป้นะครับโป้เดียวไม่พอนะครับ
รถเคนจากจากสกลนครเคน
ฝีมือสุดยอดนะครับ สกลเคนนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับสกลเคนนะครับยกทุกอย่างนะครับ
ใหญ่ใหญ่กว่าคัน ยกบ้านลุงจิมนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะหลังใหญ่ใหญ่กว่าบ้านลุงจิมเยอะนะพี่ต้นนะ
เออ ครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันอยู่พิจารณาอยู่นะครับเอฟซี
ถ้า มันก็จะถูกกว่า
ช่วยกันพิจารณา
ไม่ ตรงที่
เออ
เราก็จะตัดกิ่งยางตัวนี้ออกนะครับ ที่มันล้ำออกมานะครับ ผมก็เอาพามาตัดออกนะครับไม่ใช่ไม้อะไรเป็นไม้ที่เราปลูกนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
กิ่งยางนะครับ ไม่ต้องดราม่าเด้อนะครับ
เอ่อพี่ตั้ม
เออครับผม
บอกราคาได้ไหมว่า
เออ
ราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
ไปส่ง
ไปส่งอ่ะ
โอ้ยังไม่เปิดเผยครับตัวนี้ครับ
อ๋ออยากให้ผมไปโอเคได้ได้ได้
ครับ ราคายังไม่แน่นอนนะครับตัวนี้เออ
เดี๋ยวแน่นอนนะยังยังยังไม่นิ่งใช่ไหม
ครับยังไม่นิ่ง
เพราะว่ามันมันผิดแผนไม่หมดไงพี่ต้น
ผิดแผนไปหมด
อืม
คือตอนแรกน่ะ
เพราะว่าเราที่แรกเราจะยกสองหลายหลังเนาะ
เราจะยกหลายหลัง แบบเราเฉลี่ยเฉลี่ย
อ๋อ
เฉลี่ยกัน
กัน มันก็จะราคาจะ
มันก็จะเชฟลงนะครับ
save ลงแต่ละหลังน่ะ
แต่ว่า
ครับ
แล้วทีนี้มันมันมีข้อพิพาทที่ว่าเอ่อ เอ่อ อีกหลังอีกหลังที่สองที่สามเขาโทรมายกเลิกว่าไม่ต้องเอาไป
อ้าว
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าจ้างมาเพื่อยกบ้านพี่ชายคนเดียว
หลังเดียว
ครับ
มันก็เลยผิดแผนนิดนึง
ผิดแผน
อืมมันก็เลยผิดแผนนิดนึง
อ่าฮะ
ถ้ามาถ้ามาหลายหลังก็จะเหมา
หมายถึงว่าเราจ้างมาวันนี้
ครับมันมันก็เฉลี่ยกัน
ครั้งเดียวไง
เออเราจ้างมาวันนี้ครั้งเดียวแล้วก็เฉลี่ยกันว่า
อ่า
เออสามหลังเนี่ยหารกันอ่าค่าค่าเครนนี่เออ
ค่ารถเคนให้เรียบร้อย
ครับ
มันก็จะถูกลง
อ๋อราคาก็ยังไม่สงวนตอน
อืม
ครับ
นี้นะครับโอเคยังไม่
อ่า
ยังไม่แน่นอนยังไม่นิ่งนะครับตัวนี้เพราะมันไปหลังเดียวนะพี่
อ๋อยังไม่ ไปหลังเดียว
ที่บ้านบ้านบ้านลุงพันธุ์
ครับนี่แหละที่บอกให้ฟังนะ
แต่แต่พี่ชัยน่ะ
คือ
ใช่
อ่าไม่มีปัญหาเนาะเราเออไม่มี
ไม่มีปัญหาครับไม่มี
ปัญหา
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 เราป๋าชัยแหละโอ้โห
เลย
โอ
พี่ชัย
้
เราป๋าชัย
แน่นอนมาก
ใจถึงพึ่งได้ใจถึงใจถึงแน่นอน
เราป๋าชัยแน่นอนอยู่แล้วนะ
คือแกบอกว่าถ้าสมมติว่ารื้อไปแล้วไปประกอบใหม่มันจะไม่ได้บ้านหลังแบบเดิม
แน่นอนนะครับเอฟซี ครับครับ
ใช่ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วค่าใช้จ่ายก็จะเยอะกว่า
ไม่ได้เพราะว่าสเปค เยอะกว่านะครับ
เยอะกว่าการเอ่อ
ยกไป
การที่
การ
ดีกว่า
ยกไป
ครับ
ยกไปทีเดียว
ถ้าไปต่อไปตัดเหล็กใหม่เนี่ยโอ้เย่เลย
หลายหมื่นนะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าสมมติว่าเรารื้อ
พี่ นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะ
รื้อแล้วแล้วไป ไปประกอบใหม่อ่ะมันไม่ได้